ราชาสมุนไพรไม่ใช่อื่นไกลเลยทุกคนเคยได้ยินมาหมดแม้แต่ท่านผู้ชมสิ่งนั้นก็คือ
ค่ะ
คือ
ถั่งเช่านั่นเอง
ถั่งเช่า
ถั่งเช่านี่นี่คือถั่งเช่านะครับ
หนอนหนอนน่ะ
คำว่าถั่งเช่าเนี่ยก็คือตังทั้งแห่เช่าหน้าหนาวเป็นหนอนหน้าร้อนเป็นหญ้าเขาจะเป็นสมุนไพรชนิดเดียวที่ฟ้าดินสร้างให้เขามาเป็นทั้งสัตว์และพืช
หน้าหนาว อ๋อเหรอ
อัศจรรย์มากอ่ะ
อ๋อจริงด้วย
ถั่งเช่าเลยนะ
และ
อ่ะ
สมุนไพรของจีนเนี่ยมีอยู่สามหมวด
ครับ
ค่ะ
หมวดพืชหมวดสัตว์และหมวดแร่ธาตุ
อ่า
อย่างเช่นไข่มุกไง
อ่า
ค่ะ
เป็นแร่ธาตุอ่ะ
เคยได้ยินไหมเออไข่มุกได้ที่เรามาเรามาตำๆแล้วก็กินเข้าไปเนี่ยนี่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 กินเข้าไปแล้วก็จะนี่
เออ
แล้วก็ทาผิวอะไรบำรุงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
จะรื่นแบบนี้เหมือนอาจารย์วิโรจน์
อ่
อ๋ออาจารย์ผิวดีมากอาจารย์ผิวดีมาก
อ๋อผิวลื่น กินไข่มุกนะฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสมุนไพรมีอยู่สามหมวด
ค่ะ
คราวนี้ถั่งเช่าเนี่ยเอาไปแล้วสองหมวดนะก็คือหมวดสัตว์กับหมวดพืชนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงจะมีพลังเยอะมาก
เออมันเป็นได้สองอย่าง แปลกมากเลย
โอ้
เออแล้วในโบราณกาลเนี่ยจะต้องไปหาถึงทิเบตเท่านั้น
อ๋
ทิเบต
แม้แต่ปัจจุบันเขาก็ยังขึ้นอยู่ที่ทิเบตซึ่งอยู่บนหิมาลัยว่างั้นเถอะเทือกเขา
อ โอ้โหสูง
อ่า
หิมาลัยสูงมากหายากราคาสูงนะ
มาก
ค่ะ
ครับแล้วก็อีแถวอย่างเราเราอ่ะไม่มีทาง
คำว่าราคาสูงของอาจารย์นี่คือมันมีขายเป็นยังไงฮะกิโล
โอ้ เขาขายยังไงอะคะ
หนึ่งกิโลสองล้านแปด
เป็นอะไร ฮะ
หนึ่งกิโลซื้อบ้านเลย
นะคะ
หนึ่งกิโลกรัมสองล้านแปด
บ้าน บ้านหลังหนึ่ง
หนึ่งกิหนึ่งกิโลก็ต้องได้เยอะ
หุย
โอ
มาก
เยอะมากนะครับสองล้าน
้
สองล้านแปดมันมันดียังไงคะอาจารย์
แปด ใช่
เออ
นี่แหละกำลังจะรอคำถามนี้อยู่
อยากรู้เลยว่ามัน
อ่า
นะครับ
เออหนึ่งกิโลสอง
โอ้โห
อ่ะคราวนี้หนูสามคน
ล้านแปด
มันดีแหละ
รู้เรื่อง รู้เรื่องเอ่ออินหยับหยางไหมปรัชญาจีน
ยินหยาง
ไม่
อินหยางก็คือ
ขาวดำ
หยินหยาง
ขาวกับดำร้อนกับเย็น
อ๋อ
อ่าโอเคโอเค
อ่าสั้นกับยาว
คู่ตรงข้าม
แม้แต่ในร่างกายเราเราก็มีหยินหยางอยู่นะ
หยินหยาง
ค่ะ
เราก็ต้องรักษาหยินหยางเราเนี่ยให้สมดุล
ค่ะ
อ๋อ
เมื่อสมดุลเมื่อไหร่เราก็จะแข็งแรง
ค่ะ
เมื่อมันไม่สมดุลป๊อปเราก็จะไม่สบาย
อ๋
อ่านะ
เออ
อ
ครับเพราะฉะนั้นถั่งเช่านี่แหละคือรักษาสมดุลในร่างกายของเรา
ช่วยบำรุงอะไรได้บ้างคะ
ช่วยบำรุงการรักษาสมดุล
อ่ะบำรุงก็คือตับไตหัวใจม้ามปอด
ก็คือเครื่องในทั้งหลายของเราเนี่ยแหละเพื่อ
เออ
นี่แหละตับไตหัวใจม้าม
อ๋อ
อ๋อมันบำรุงตรงจุด
ปอด
สำคัญ
นี้
จุดนี้สำคัญที่สุดคราวนี้อาจารย์วิโรจน์ก็จะ
ที่สุด
อ๋อ
มีเรื่องมาเล่า
ค่ะ
เออ
ถ้าแบบพูดอย่างนี้มันลอยๆ
อ่า
ตัวอย่างคือตัวอาจารย์วิโรจน์เองเลย
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้หกสิบเก้ายังมาพาหนูสามคน
แข็งแรงมากค่ะ
มาเที่ยวเยาวราชได้เมื่อกี้ยังพาท่านสวด
จริงเหรอยังไม่
โอ้สิบเก้า
มนต์ได้
ค่ะ
เนี่ย
นะครับแต่ตอนหกสิบห้าไม่ใช่อย่างนี้นะ
อ่า
ตอนหกสิบห้าเนี่ยอยู่ดีๆหนูลูกนอนไม่หลับพอคนเรานอนไม่หลับเสร็จปั๊บตื่นมาก็ไม่เฟรช
อ๋อ
เพลีย
ละไม่มี
ค่ะ
เออเออ
แรงละ เนาะแล้วก็แบบเริ่มที่จะอะไรนะวูบร้อนวูบหนาวแค่
อ่ามีวูบ
ฟ้าฟ้าร้องเนี่ยฉันก็จะเป็นไข้ละเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
ปวดเมื่อยละปวดเมื่อยแขนเมื่อยขา
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอาละลามละมันก็จะลามถึงว่ากินไม่ลง
เออ
ปากขมปากฝาฝาฝาด
อะไรก็ไม่รสถูกรสถูกปากไปหมด
อ่า
ถูกต้องพอเสร็จแล้วเนี่ยทำยังไงก็สูบลงสูบลงงานก็ไม่กล้าไปทำเงินก็ไม่มี
เลยอย่างนี้ ค่ะ
เออ
ไอ้เงินที่เราเก็บเอาไว้มันก็จะหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หลานหลานเห็นก็ตกใจที่ไหนที่เห็นก็ไม่กล้าไป
เออ
อ่า
กลัวเราจะไปหกล้มหัวหัวล้างข้างแตก
เพราะว่าไม่แข็งแรงเลย
อืมไม่แข็งแรง
หลานก็จี้เลยจี้เลยแบบไม่ได้อากูอากูต้องไปหาหมอแล้วพอถึงมือหมอหมอบอกเลยว่านี่แหละ คือเข้าวัยทองแล้ว อย่าลืมนะวัยทองไม่ใช่โรคไม่มียารักษานะ
ถูก
ใช่
อ่า
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นช่วงอายุ
หมอก็บอกว่าต้องระวังนะกลับบ้านนะเพราะว่าอวัยวะของเราเนี่ยเริ่มอ่อนละพอมันอ่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยเอออย่าเป็นอะไรนะเราจะพลาดไม่สบายปุ๊บ
มันจะสวิงเลยใช่ไหมคะ
เราจะเป็นเยอะเพราะแรงตั้งทานเราน้อยไง
อ่า
อ่า
เออเพราะเรา
ภูมิคุ้มกันเราก็จะน้อยลงอ
เราถอยแล้วเอาก็กลับบ้านไปืก็ยิ่งถอยใหญ่เลยคราวนี้กลับบ้านก็ทำตามหมอนะไม่กล้าไปไหนเลยนะอยู่ในบ้าน
ม แล้วแล้วทำยังไงคะแล้ววิธีการแก้ของคุณหมอคือให้เราต้องทำยังไงคะ
เออให้ตัวเองกลับมา fresh
ไม่มีทำอะไรให้ออกกำลังกายให้กินอาหารครบห้าหมู่แน่นอนให้นี่ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ยังไม่เท่าเดิม
อ้าว มันยังไม่พอ
ไม่พอไม่พอพระอาจารย์ลูกก็ต้องทำไงไม่ได้ละเราอยู่ตัวคนเดียวลูกก็ไม่มีมีแต่หลานแล้ว
อืม ค่ะ
อ่า
หลานก็ต้องไปเรียนปโทปปเอกที่เมืองนอก
เออ
ค่ะ
เนาะเราจะมาให้เสียอนาคตเขาไม่ได้เสร็จปั๊บเราจะต้อง
แล้ว
ฟื้นฮึดสู้ให้เราตัวเองฟื้นขึ้นมาให้ได้
ค่ะ
เราก็เปิดตำราเลยอาจารย์รุ่นเนี่ยอยู่กับจีนศึกษามาตลอดชีวิต
ค่ะ
จริงป่ะเออในบ้านฉันเนี่ยตำราเต็มเลยฉันก็หยิบตำราออกมาเลยแล้วก็คุย
จริงค่ะ บ้านของเราซือ
เออคุยเลยคุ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 ยไปคุยมาก็เจอนี่แหละถั่งเช่าเลย
ถั่งเช่า
คุยแล้วก็เจอถั่งเช่านี่เลยพอเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วก็อ่านเลยนะอ๋อถั่งเช่าเนี่ยเขาบำรุงตับไตหัวใจม้ามปอด
อ๋อ
เออ
ค่ะ
เออเขาไม่ใช่ยานะเขาไม่ใช่เป็นยาแบบปุ๊บแหมกินแล้วแบบอืม
อ่า
หายบิ้งไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นพอเสร็จปั๊บอาจารย์ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วใช่ไหมฉันก็ใช้เลย
ค่ะ
อืม
พอใช้เสร็จปั๊บ
โดยวิธีการคือยังไงคะผสมกับน้ำหรือว่ากินยังไงอะคะ
อุ้ยตายแล้วน่ารักมากแพนเค้กถามกันมาเออถ้าเป็น
น่ารักที่สุดค่ะ
อยากรู้ไงเออ
โบราณกาลต้องเอาไปตุ๋น
ตุน
กว่าจะตุ๋นก็ลำบากลำ
อ๋อ
โอ้ตุนนี่ยาก
บน
ใช่
นะ
เลย
บอกเลย
ปัจจุบันนี้น่ารักมากวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถสกัดสารออกมาแล้ว
ครับ
แล้วก็บรรจุแคปซูลเลย
อ๋อ โอ้จบเลย
ดึงดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาเหรอ
อุ้ย
อ่าคืนละหนึ่งแคปซูล
อ๋อ
หนึ่งแคปซูล
แล้วก็นอนนะครับแล้วเวลาเราดึงสารมันนี่เนี่ย
ค่ะ
เชื้อราไม่มาด้วย อ
อ๋อไม่ต้องกัง่
อ๋อ
า
วลไม่ต้องห่วงเพราะเขาทำเสร็จกรรมวิธีมา
ไม่ต้อง ถูกต้องพอ
เอาแต่ของดี
แล้ว
เสร็จปั๊บ
มา
ไม่ต้องเป็นเดือนเลยนะเป็นแค่อาทิตย์เองอาจารย์ก็เริ่มละก็เริ่มที่จะว่าอุ้ยเมื่อก่อนไม่กล้าเดินไปซื้อโจ๊กนะ
อ่าอ่าอ่า
เออซื้อโจ๊กปากปากซอยใช่ไหมแล้วก็ไปได้แหละแล้วก็สามารถจะขับรถมาเยาวราชละ
ค่ะ
เออเริ่มมีพลังแล้ว
แล้วก็ไปทำทัวร์ได้ละ
โอ้
ไง
เออแล้วก็กลับมาเล่นละครได้แล้ว
ดีจังเลยอะ แล้วอารมณ์ก็คือปกติไม่หงุดหงิดไม่เบื่อ
ปกติ
อ่ะเอามองมอง
ไม่กินได้หมดทุกอย่าง
เมื่ออาจารย์เลิกทานต่อเนื่องนะครับทุกอย่างก็กลับมาสามารถขับรถไปเที่ยวนนเที่ยวนี่ไปหาของกินอร่อยอร่อยกินได้ออกมาทำงานได้ดูแลตัวเองแล้วก็ไปทำทัวร์กลับมาเล่นละครเลยนะครับผมและนอกจากอาจารย์เลิศดีแล้วนะอาจารย์เลิศก็ไปแนะนำคนอื่นๆอีกนอกจากเพื่อนแล้วนะครับอย่างเช่นเรามีรูปเนี่ยมาให้ดูเป็นตัวอย่างซึ่งทุกๆท่านเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมามีเรี่ยวมีแรงสามารถทำมาหากินได้มีความสุขแม้เห็นแล้วก็ปลื้มใจนะครับ